ดีขึ้นแล้ว ใครอยากรู้บ้างว่าหนูเป็นอะไร ใครอยากรู้ไหมเอ่ย คือหนูเป็น หนูเป็น กระเพาะปัสสาวะอักเสบ เพราะว่าหนูอะอั้นฉี่บ่อย หนูอั้นฉี่บ่อยมาก แล้วหนูก็เลยเป็น ตอนแรกหนูคิดว่าหนูอาจจะไม่เป็น เพราะหนูแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ย หนูคิดว่าตัวเองแข็งแรงก็เลยแบบ อั้นฉี่ แต่แบบไปไปมาๆก็เป็นเฉยเลย ก็คืออาการก็คือแบบ คือหนูอะจะปวดฉี่ตลอดเวลาเลย แต่พอหนูฉี่อะ หนูฉี่ได้แค่นิดเดียวอะ แล้วหนูแบบพอฉี่เสร็จมันก็ปวดอีกแล้วอะ จนหนูแบบทนไม่ไหวแล้วหนูก็แบบปวดมาก ก็เลยต้องไปโรงพยาบาล คือตอนนั้นก็นอนพักที่โรงพยาบาลประมาณครึ่งเช้า แล้วหมอบอกว่าห้ามออกกำลังกายประมาณสองวัน งดออกกำลังกาย ให้แบบนอนพักเยอะๆเลย กินน้ำเยอะๆ ดีขึ้นแล้วไม่ต้องเป็นห่วงนะ ไว้เจอกันวันอังคาร มาออกกำลังกายกันเถอะ คนป่วยจะพาไปออกกำลังกาย แต่น่าจะหายแล้วนะ <laughs> จริงๆที่หนูอั้นฉี่เพราะหนูไม่กล้าไปเข้าห้องน้ำแบบข้างนอกอะไรเงี้ย เข้าห้องน้ำที่โรงเรียนหนูก็ไม่ค่อยกล้าเข้า หนูไม่อยากเข้าห้องน้ำข้างนอก หนูไม่ทำแล้ว คือตอนนี้หนูปวดฉี่บ่อยมากแล้วแบบ หนูต้องลุกไปฉี่เท่านั้น หนูอั้นไม่ได้แล้ว บ๊ายบาย อย่าลืมกินข้าวด้วย แล้วก็นอนเร็วๆนะทุกคน อย่าอั้นฉี่นะ เดี๋ยวเป็นเหมือนหนู บ๊ายบายนะ จุ๊บจุ๊บ